ครับเนาะวันนี้ ปลาเฮาก็เริ่มทำงานแล้ว ทำงานจริงก็ทำงานบนไม้นะครับเนาะ ครับผม มาหาปลาไหลย่างปลานิลนะครับ ก็เป็นฟีลอีกอย่างหนึ่งครับเนาะ ครับ ไปเรื่อยครับ <laughs>
ลมควัน
นึกเราบ่เราเฮา
นั่นล่ะ
อืม
ปลาลมควันนั่นน่ะ
<laughs> ครับปลานิล
เมื่อกี้มันนั่นเลย มันสูงหรอบ่บัดนี้
นี่ละพอดีละ อืม
ตัวลูกควันคือมาพี่บาน
อืม ครับ
และบรรยากาศ
อืม
ลูกควันลูกควัน
น่ะ
เบิ่ง
เอา
แข็งแรงดีกว่าควันนี่
ตามคน
ยกระบอกเราหน่อยไหม
เอาจัดจัดจัด
ว่ายังไหมเนาะ นะครับฟังไปนำ เราไปนำเขาก็ แห้งนะครับนี่เนาะนี่แม่บนเสา
เงียนอยู่เงียน
มายังสมอใส่ดอก
<laughs> จักแห้งจักแห้งเอา
125แรงมา
<laughs>
38แรงมามันได้ไหม
อืม <laughs> โอ้ คักแท้เราไปนำเด้อ คนหน้าแดงหุ่นๆเลย
มามามา
ตัวเมียบ่ได้นี่คนหน้าแดง
อ๋อมันคือใบเตยนี่เนาะเราเนาะ
เออ
<laughs> จัดไปกันครับ
เราไปเจ้ากินแล้วมาดิ
แก้หนาวแก้หนาว
บ่ได้กิน นะครับได้จะให้เบิ่งกัน ผมนะครับเนาะ wichai นะครับ
เออ
wichai คนมักม่วนครับ พาเที่ยวเพลิน
เอาลิงมาหมุนไหม
ครับ wichai ไต้หวันครับผม
เอาลิงมาหมุน
นะครับเบื้องหน้าไว้เลยครับ คนมักม่วนครับผม มีใส่ม่วนผมไปหมองนั้นแหละครับ มักหาอยากหากินมักเที่ยว มักความม่วนซื่นนั่นแหละครับ
บ่หมุนนะบานะ
<laughs>
ต้องเสียบใส่สองอันวะ
หมุนอยู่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 
เดี๋ยวหาแนวเสียบอีกกันก่อน
จักสิเว้าหยังเนาะบ่เมามันเว้าบ่ได้เนาะโอ้ คือปล่อยให้ปลามันออกมาซั่นเฮา
อุ้ย
ใส่ยัดเอา
เด่นเลย
เอ้าเหล้าเฮาไปใส่แล้ววะ ปลาไหลหลุดออกมาครับเนาะฮะ
เด้เนี่ยข้าง
โอ้ยหาบ่พอเนาะเดี๋ยวผมกินนี่นะครับเนี่ย อูสปาตุ58ดีกรี สุดยอดครับ รุนแรงมาก <laughs> อันนั้นบ่มันเสา ผสมกันบ่
โอ้สิหนักเลย อันนั้นแห้งกว่าดิ
โอ้ยแห้งเนาะ นะครับเนาะ นี่ครับ กินแต่ละหน่อยครับเพิ่นว่าอย่าไปกินหลาย
อ๋อ ร้านน้ำตรงนี้
ฮะ ฮะ พยายามดูเถอะเนาะปลาไหลทุนเนาะ
ปลาลมควันเนี่ยมันที่สุกเลยเปลวไฟเนี่ย
โซ นี่ละมันเจ้าเฮา ในการเนาะเนาะ
อาดี
ในการ
ปีใหม่เนี่ยนะ
ปลาลมไฟแล้วบาดนี่
โดนไฟแล้ว
มันต้องดังไฟไว้ห่างๆหน่อยนะ
อืม
อันนี้มัน ตั้งคักเปิด เย็นๆออกข้าง
เอาที่ละเอาน่ะมาปักไว้พี่เนี่ย จังซี่ล่ะแต่เขาเผาเลยเขายังเผาเนาะ
แม่นบ่
เออ
นี่ลมควัน
นี่ล่ะ
ปลาลมควันเลย
สุกคือเก่า
เดี๋ยวไป
นี่พากันใส่เสื้อพนักงานอยู่นะครับนี่
โอ้ยน้ำผมบ่ได้อาบผาบ่ได้เดินมาเลยนะ
เสื้อพนักงานนะครับแต่ละคนเนี่ย
แค่สองตัวเลยนี่ ตัว อืม โชว์บัตรอะ
สมบัติพร้อมโซซื่อพร้อมนะครับเนาะ บุญเสา ซื้ออีหลีซื้อหยังเกาะ
ชื่อจริงอะนะ
ซื้ออีหลีนี่ล่ะ
ชื่อเจ๊ก ชื่อเจ๊ก ชื่อจริงชื่อบุญเสา
ซื้อพระ
ชื่อเจ๊กวันเสาร์
วันเสาร์อ๋อวันเสาร์ วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ จัดไปครับ
โอ้ยเสาทานมันหลายแล้วเดะ